ยกหัวผิดน้ำมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันแรกในชีวิต ของผมครับ เพราะว่า
เติมน้ำมันเอง
คุณน้องบอกว่าให้เติมน้ำมันเองครับลดเท่าไหร่นะ
30 ตังค์
30 ตังค์ต่อลิตรนี่ผมจะลองทดลองเติมน้ำมัน 95 เอาไว้ไปตัดหญ้าครับ เราตามผมมาครับ ให้ไปจ่ายตังค์ก่อนคุณผู้ชม
ตังค์
นี่ร้านบางอันนี้ก็เป็นบริษัทบางจากครับ จังหวัดน่านครับแต่แถวหน้าแมคอะไรอะไรโลตัสครับ โลตัสคุณผู้ชมมาดู ทดลองเติมครั้งแรกในชีวิตคุณผู้ชม100 บาทเพื่อจะใช้น้ำมัน9อะไรนะ95 95ไปตัดหญ้า แล้วผมยังไม่ได้อันนั้นมาไล่นะการ์ดอ่ะ เดี๋ยวเรามีการ์ดด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเอาการ์ดก่อนครับไปเอาการ์ดก่อน พอดีเรามีการ์ดเขาเรียกว่าชิงโชคคุณผู้ชมนี่ครับ จะมีชิงโชคแบบนี้ครับมีครับลมหม้อหุงข้าวเดี๋ยวผมไปเอาการ์ดก่อน <laughs> ลืมการ์ด การ์ดชิงโชคการ์ดชิงโชค มีการ์ดเนี่ยครับให้คุณน้องโอ้ดีผมมือถือกล้อง อันนี้ได้ความรู้ใหม่ครับ เดี๋ยวอีกหน่อย คุณน้องว่า เขาจะไม่จ้างพนักงานแล้วนะครับ เพราะว่าจะให้เราเติมเอง
พนักงานจะตกงานแล้วค่ะ
จะให้เราเติมเองนะครับ นี่เราก็ต้องฝึกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห เกิดมาผมก็เพิ่ง อายุอยู่60แล้วครับเพิ่งเติมน้ำมันเองวันนี้ครับ ครั้งแรกของในชีวิตครับ เดี๋ยว คนรุ่นใหม่ก็คงจะ เด็กๆรุ่นใหม่ก็คงจะทำเหมือนผมคล้ายๆเมืองฝรั่งนะครับคล้ายๆประเทศแถวทางยุโรปทางอเมริกาก็เติมเองนะครับ เราได้การนี้แล้วครับ เราก็จ่ายเงินแล้วเสร็จนี้ผมจะไปเติมเองครับ เดี๋ยวผมจะฝึกแล้วครับคุณผู้ชม เรามาดูฝึกเติมน้ำมันกันครับ ที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมโหตื่นเต้น95ครับคุณน้องคุณน้องบอกว่าเอา
ยกเลย
คุณน้องชี้เลยเดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมเอามานะ
ยกหัวใจแล้วบีบเรือเอาใส่หู
ยกหัวใจ ยกหัวใจเสร็จแล้วเราก็มา
ใส่หู
ใส่ตรงนี้โอ้ยาวไหมเนี่ย
ใส่หู
โอ้โนโนโน เราใส่ตรงนี้คุณผู้ชม
ค่อยๆบีบ
ค่อยๆบีบครับเรากดตังยัง กดแล้วยัง ไม่ได้กดเพราะว่าเราจ่ายเงินแล้วนะครับ มันเป็นคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็กดลงครับนะครับ กดไป เราเติม100มันนะยังไม่ล้นนะถ้ามันล้นก็เป็นเรื่อง
ล้นก็ทอนตังได้ค่ะ
แล้วมันล้นไม่ใช่หรอกมันล้นไม่ตัดเจ้
โอเค
ครบแล้วค่ะ 100ครบแล้วค่ะ
เรียบร้อย
โอ้100เดี๋ยวโอ้โห โอ้มันไม่ล้นดี เราก็เอาไปเก็บตรงนี้คุณผู้ชม
เอา
เอา เก็บตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องกดอะไรเลยเราจ่ายตังค์ปั๊บเนี่ยมันคอมพิวเตอร์มันทำงานเองเพราะเรามีการ์ดมาแล้วนะครับว่าผมชื่ออะไรนะครับ
ใช่
โอ้ฉลาด <laughs> งานนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีครับคุณผู้ชม เราคงจะเดินทางไปแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเติมน้ำมันเองในชีวิต <laughs>